พระสงฆ์ดีอย่างไร พระสงฆ์ดีอย่างไรนี้ เป็นชื่อหนังสือเล่มหนึ่งของมูลนิธิเผยแผ่พุทธธรรม แห่งวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม นิพนธ์โดยพระธรรมโสพล วงเล็บ ฟื้นปาสาธิโก พิมพ์ครั้งแรกตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด เนื่องจากหนังสือนี้มีความยาว ทางช่องจึงได้สรุปใจความสำคัญ จากในหนังสือเพื่อให้คลิปมีความยาวพอเหมาะแก่การรับฟัง และพอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ฟังได้ทราบว่า พระสงฆ์ดีที่ท่านพระธรรมโสพลกล่าวนั้นเป็นอย่างไร ในคำชี้แจงที่ท่านพระธรรมโสพลเขียนไว้ในตอนต้นของหนังสือเล่มนี้นั้น ท่านได้แสดงความประสงค์ให้พิมพ์หนังสือเล่มนี้ แจกเพื่อเป็นเครื่องระลึกในงานเผาสรีระของท่าน ด้วยความดำริว่า เนื่องด้วยชาวพุทธเราส่วนมาก ยังไม่รู้จักพระสงฆ์ที่เป็นรัตนะอย่างหนึ่งในรัตนะสาม จึงต่างพากันหลงเข้าใจว่า คนที่ได้บวชขึ้นเป็นพระภิกษุทุกๆรูป ล้วนแต่เป็นพระสงฆ์ทั้งนั้น เพื่อให้เกิดประโยชน์ในทางทำหน้าที่แนะนำชุมชน ให้ได้รู้จักพระสงฆ์ที่แท้จริง ท่านจึงเลือกหนังสือเล่มนี้เพื่อแจกเป็นเครื่องระลึก ท่านกล่าวว่าการแจกหนังสือเล่มนี้คงจะช่วยเพิ่มจำนวนคนในชุมชน ให้ได้รู้จักว่า ภิกษุเช่นไร เป็นพระสงฆ์ ภิกษุเช่นไร เป็นผู้บวชเพื่อความได้เป็นพระสงฆ์ และภิกษุเช่นไร เป็นเพียงผู้ที่มาบวช เพื่อการได้อาศัยบารมีแห่งผ้ากาสาวพัสเป็นอาวุธเข้าปล้นท้องและเจาะถุงเงินของประชาชน และเป็นเครื่องมือเข้าถือสิทธิ์ครอบครองเสนาสนะของสงฆ์เท่านั้น พระสงฆ์นั้นเป็นบุญญาเขต คือเป็นเนื้อนาที่เป็นที่หว่านเพาะบุญ ให้งอกงามได้เป็นอย่างดีเลิศ อย่างที่ชาวเราสวดกันอยู่ทุกๆวันแน่ ส่วนนักบวชที่ใช้เครื่องแบบของพระสงฆ์ คือกาสาวพัส เฉพาะที่ประพฤติปฏิบัติเพื่อความได้เป็นพระสงฆ์เท่านั้น ที่เป็นบุญญาเขตรองลงมา ส่วนนักบวชที่อาศัยเพียงบารมีของกาสาวพัสเท่านั้นเพื่อปล้นท้องและเจาะถุงเงินของประชาชนและเป็นเครื่องมือเข้าถือสิทธิครอบครองเสนาสนะของสงฆ์นั้นนอกจากขาดองคสมบัติในความเป็นบุญญาเขตแล้ว ยังได้เป็นนักบวชที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่ามหาโจรอีกด้วย ประชาชนส่วนมาก เกิดมีความลุ่มหลงในพระพุทธศาสนา ไม่มีโอกาสได้เข้าถึงพระพุทธศาสนา ไม่มีโอกาสได้รู้จักคุณความดีที่แท้จริงของพระพุทธศาสนา ไม่มีโอกาสได้รู้จักพระสงฆ์ที่เป็นสังฆรัตนะ ก็เพราะผลแห่งการกระทำของพวกภิกษุที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่ามหาโจรนี้ทั้งนั้น การมีความเชี่ยวชาญในดิรัจฉานวิชา การได้รับพระราชทานสัญญาบัตร การได้รับพระราชทานหิรัญญบัตร การได้รับพระราชทานสุพรรณบัตร ไม่ว่าเป็นชนิดไรๆ มิช่วยทำให้ภิกษุนั้นๆ เกิดเป็นบุญญาเขตของชาวโลกขึ้นมาได้เลย การประพฤติปฏิบัติตามอธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา และอธิปัญญาสิกขา ได้มากถึงมาตรฐาน หรือถึงความบริบูรณ์ โดยอาศัยคันธธุระและวิปัสสนาธุระที่ถูกหลักวิชาเป็นปทัฏฐานต่างหาก ที่ช่วยให้ภิกษุเกิดเป็นบุญญาเขตที่แท้จริงของชาวโลกขึ้นมา นั่นคือใจความสำคัญในส่วนคำชี้แจงของท่านพระธรรมโสภณนะคะ ในเนื้อหาของเล่มนั้นขอนำใจความสำคัญมาบอกเล่าดังนี้นะคะ เรานับถือพระพุทธศาสนามาตั้งแต่บรรพกาล แต่น้อยคนที่จะรู้จักพระสงฆ์ เราเข้าใจคนที่นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ว่าเป็นพระสงฆ์ เมื่อพระพวกนี้ไปประพฤติเลอะเทอะเข้า ก็เหมาว่าพระสงฆ์ไม่ดี เลวอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ก็เพราะว่าไม่รู้จักพระสงฆ์ จึงได้ไปเหมาเอาคนที่นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ว่าเป็นพระสงฆ์ คนพวกนี้ย่อมมีดีบ้าง เลวบ้าง ประพฤติตนเละเทะ จนทำให้ประชาชนหมดความเลื่อมใสศรัทธาก็มีมาก พวกนี้เองที่ทำให้คุณความดีของพระสงฆ์เสียหาย เหมือนถูกดินกลบ ความจริง พระสงฆ์นั้นเป็นรัตนะหนึ่งในรัตนะทั้งสาม คือพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ และพระสังฆรัตนะ ดังนั้น ภิกษุสามเณรควรทำตนให้เป็นพระสงฆ์จึงจะถูกจึงจะชอบ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักได้ว่าพระสงฆ์ดีอย่างไรนั้น เราต้องรู้หลักการสำคัญของพระพุทธศาสนากันเสียก่อน พระพุทธศาสนานี้มีจุดอย่างเดียว คือความหลุดพ้นจากกิเลส คือตัววิมุตติ เมื่อหลุดพ้นจากกิเลสได้ ก็ชื่อว่าได้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เพราะทุกข์ทั้งหลายนั้นเกิดมาจากกิเลสเป็นเหตุ แต่ว่าความหลุดพ้นจากกิเลส จะเกิดมีขึ้นมาได้ ต้องอาศัยการกระทำ คือว่าอยู่เฉยๆ ไม่ใช่ว่าคนมันจะพ้นจากกิเลสไปได้ ถ้าอยู่เฉยๆมากเท่าใด กิเลสมันก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ความหลุดพ้นจากกิเลส หรือการเข้าถึงพระพุทธศาสนา ต้องทำให้กิเลสมันดับไป การทำให้กิเลสดับไป เรียกว่าสัลเลขปฏิบัติ คือการประพฤติปฏิบัติตน ชำระกิเลสให้บริสุทธิ์สะอาดไปตามลำดับ เมื่อทำให้กิเลสหมดไปได้โดยสิ้นเชิง นั่นก็คือว่า บรรลุวิมุตติขั้นสุดยอดที่ต้องการของพระพุทธศาสนาแล้ว กิเลสก็คืออาการที่จิตแล่นไปตามอาการยั่วเย้าของอารมณ์ จิตใจก็แปรสภาพไปตามลักษณะของความยั่วเย้าของอารมณ์ นั่นเป็นตัวกิเลสอารมณ์ที่น่าใคร่ น่าปรารถนา ท่านว่าเป็นอิทธารมณ์ ก็มีอาการยั่วให้เกิดความใคร่ พอใจ เมื่อเราได้ประสบอารมณ์เช่นนั้น จิตแล่นไปตามอารมณ์นั้น ก็เห็นดีอย่างนั้น สวยอย่างนี้ ดีอย่างโน้น เพราะอย่างนี้ผลที่สุดมันก็ปรุงแต่งให้เกิดราคะขึ้นมา กิเลสเหล่านี้มันมีประจำอยู่ด้วยกันทุกคน มีตั้งแต่เกิดมา หรือมีตั้งแต่อยู่ในท้อง กิเลสมันก็ไม่ได้มาจากไหน มันเกิดขึ้นที่เราทำ เราทำมันเกิดขึ้นมาเอง มันเกิดขึ้นทางตาบ้าง ทางหูบ้าง ทางจมูกบ้าง ทางลิ้นบ้าง ทางกายบ้าง ทางใจบ้าง เกิดขึ้นเพราะเราไม่สำรวม กิเลสมันเกิดขึ้นมาอย่างนี้ มันเกิดขึ้น มันเกิดแล้ว มันก็ปรุงแต่งเรา เป็นนายเรา บังคับเรา ให้ทำสิ่งต่างๆ ผลที่สุด คนคนเดียวก็อาจจะทำลายโลกได้ ด้วยอำนาจกิเลสมันสั่ง กิเลสจำแนกได้เป็นสามชั้น คือ กิเลสอย่างหยาบ กิเลสอย่างกลาง และอย่างละเอียด อย่างหยาบก็คือกิเลสที่บังคับให้เราประพฤติชั่ว ออกมาทางกายวาจา ให้ประพฤติกายทุจริตบ้าง วจีทุจริตบ้าง กิเลสอย่างกลางนั้น มันเกิดขึ้นมาในรูปแบบนิวรณ์ คือความใคร่ ความพยาบาท ความโง่งมงาย ความฟุ้งซ่าน ความสงสัย ทำให้จิตใจเศร้าหมอง ไม่มีทางที่จะเห็นอรรถเห็นธรรมอะไรได้ กิเลสอย่างละเอียดนั้น ท่านเรียกว่าสังโยชน์ หรืออนุสัย สังโยชน์นั้นได้แก่กิเลสที่ผูกสัตว์ไว้กับภพ มันผูกให้ติดอยู่กับโลก ติดในลักษณะตามความยึดถือ ผูกให้ติดอยู่กับกามภพบ้าง รูปภพบ้าง อรูปภพบ้าง อย่างนี้เรียกว่ากิเลสฝ่ายสังโยชน์ ให้เข้าใจว่า คนทุกคนมีกิเลสประจำตัวอยู่ด้วยกันร้อยหน่วย เหมือนกันทุกคน นี่เรียกว่าปุถุชน กิเลสนั้นก็แบ่งเป็นสามชั้นดังที่กล่าวไปแล้ว กิเลสอย่างกลางก็ไม่ได้ไปจากไหน ก็ไปจากกิเลสอย่างละเอียด เมื่อขาดสังวรขึ้น กิเลสอย่างละเอียดที่มันมีอยู่แล้ว กับกิเลสที่เกิดขึ้นใหม่ มันก็ฟูขึ้นรับกัน กลายเป็นกิเลสอย่างกลาง กิเลสอย่างกลาง เมื่อมันคุมไม่อยู่ มันก็กลายเป็นกิเลสอย่างหยาบ พาให้ประพฤติชั่วทางกายทางวาจาออกไป พระพุทธศาสนาเป็นสัลเลขปฏิบัติ คนจะได้ถึงพระพุทธศาสนาก็ด้วยการปฏิบัติ ชำระล้างตนให้สะอาดจากกิเลสทั้งสามชนิดนี้ พระพุทธเจ้าได้ทรงวางข้อปฏิบัติไว้ให้คนประพฤติชำระล้างกิเลสทั้งสามเหล่านี้ไปตามลำดับ เรียกว่าไตรสิกขา หรือมัชฌิมาปฏิปทาแปด จะพูดแต่ไตรสิกขา คือได้แก่อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา และอธิปัญญาสิกขา ศีลนั้นเมื่อกล่าวตามศัพท์ ก็ได้แก่การประพฤติปฏิบัติ ที่จะพยุงตนให้พ้นจากความชั่ว กล่าวด้วยใจความก็ได้แก่ การควบคุมกายวาจาให้เป็นสุจริตอยู่ นี่เป็นตัวศีล สำหรับพระนั้นมีวินัยอยู่ในส่วนปาติโมกข์เป็นปทัสถาน ทำให้เกิดศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ แต่ยังมีวินัยนอกปาติโมกข์อีก ห้าถึงหกร้อย ข้อในพระภิกษุสามเณร เมื่อพระปฏิบัติได้สังวรได้ตามวินัยไม่เกิดอาบัติ มารยาททางกายทางวาจาของพระนั้นก็จัดเป็นอธิศีล เป็นศีลในชั้นที่เป็นเหตุให้บรรลุคุณธรรมเบื้องสูงขึ้นไปได้ ศีลนี้จัดว่าเป็นตัวอธิศีล ด้วยเหตุนี้ การจะเรียนพระพุทธศาสนาจึงจำเป็นต้องชำระกิเลสที่กลุ่มรุมจิต ทำจิตให้สะอาดบริสุทธิ์เสียก่อน จนเกิดเป็นสมาธิ เมื่อจิตบริสุทธิ์จากกิเลส กิเลสก็กลุ่มรุมจิตไม่ได้ จิตก็สะอาดด้วยเหตุนี้ อธิจิตตสิกขา หรือการทำสมาธิในชั้นอัปปนาให้เกิด จึงเป็นธรรมสำหรับปราบกิเลสอย่างกลาง เมื่อทำจิตให้สะอาดได้แล้ว ผู้ที่ต้องการศึกษาวิปัสสนา ก็จำเป็นต้องยึดอารมณ์ของวิปัสสนา อย่าส่งจิตไปรับอารมณ์โลก ถ้าส่งจิตไปรับอารมณ์โลกแล้ว กิเลสมันก็เกิด ในหลักของวิปัสสนานั้น การพิจารณาให้รู้จักธรรมตามเป็นจริง ตามหลักธรรมที่เป็นวิปัสสนาภูมิ ได้แก่การศึกษาให้รู้จักขันธ์ห้า รู้จักนาม รู้จักรูป รู้จักเหตุที่ทำให้ขันธ์ห้าเกิด รู้จักเหตุที่ทำให้นามรูปเกิด จนเกิดธรรมจักษุขึ้นในขันธ์ห้า ในนามรูป ในเหตุที่ทำให้ขันธ์ห้านามรูปเกิด นี่ก็เรียกว่าได้ธรรมจักษุในชั้นแรกชั้นต้น หรือว่าในขันธ์ห้าในนามรูป ถ้าจะพูดกันอย่างหลักปรัชญา ก็ว่าได้สำเร็จปรัชญาในชั้นที่หนึ่ง ในชั้นที่หนึ่งนี้ ความรู้สึกว่าเป็นสัตว์บุคคลก็จะหมดไป จะมองเห็นว่าเป็นธาตุ เป็นขันธ์ เป็นอายตนะ ตามหลักของปรมัตถสัจจะ เมื่อปฏิบัติจนเห็นธรรมตามเป็นจริง ทำลายกิเลส หรือสังโยชน์ได้โดยลำดับ คือตั้งแต่โสดาปัตติมรรค มีหน้าที่นอกจากเห็นอริยสัจจะสี่แล้ว ก็มีหน้าที่ทำลายกิเลส ลงไปสามกองคือ สกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปรามาส พร้อมกันนั้นอนุสัยสองอนุสัย คือทิฏฐานุสัยกับวิจิกิจฉานุสัยก็พลอยสลายตัวไปด้วย ผู้ที่ทำให้โสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นมา ก็เป็นพระอริยบุคคล เรียกว่าพระโสดาบัน พระโสดาบันนี้ก็เป็นพระสงฆ์องค์ที่หนึ่ง เป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา ท่านเป็นพระสงฆ์ขึ้นมาด้วยการประพฤติปฏิบัติในไตรสิกขาถึงมาตรฐาน ดังที่ได้พูดไว้ในตอนต้นแล้วว่ากิเลสสังโยชน์ชนิดหนึ่ง สมมุติให้เป็นสิบหน่วย เมื่อโสดาปัตติมรรคทำลายกิเลสลงไปได้สามหน่วย ก็แปลว่ากิเลสที่ยังอยู่ในจิตใจของพระโสดาบันยังเหลืออยู่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกทำลายลงแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ พระโสดาบันนี้มีความบริสุทธิ์ดีกว่าปุถุชนชั้นดีที่สุดอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปุถุชนเราจะดีอย่างไรก็ยังมีกิเลสอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พระโสดาบันมีกิเลสประจำจิตใจอยู่เพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสกทาคามีมรรคเกิดขึ้นมา สกทาคามีมรรคนั้นทำลายกิเลสฝ่ายราคะลงไปได้ครึ่งหนึ่ง ฝ่ายปฏิฆะลงไปได้ครึ่งหนึ่ง คือทำลายได้แต่ส่วนที่หยาบหยาบ กามราคานุสัย ปฏิฆานุสัยส่วนที่หยาบก็สลายไป ผู้ที่ทำให้สกทาคามีมรรคเกิดขึ้นมา ย่อมได้เป็นพระสกทาคามี ซึ่งก็คือพระสงฆ์องค์ที่สองในพระพุทธศาสนา พระสกทาคามีทำลายกิเลสลงไปได้อีกสองอย่าง แต่ว่าเพียงอย่างละครึ่ง เมื่อคิดเป็นหน่วยก็ได้อย่างละห้าหน่วย ด้วยเหตุนี้พระสกทาคามีจึงมีกิเลสประจำตัวเหลืออยู่อีกหกสิบหน่วย บริสุทธิ์กว่าคนสามัญที่ดีที่สุดอยู่สี่สิบหน่วย เมื่ออนาคามีมรรคเกิดขึ้น อนาคามีมรรคนั้นมีกำลังแรง สามารถทำลายกิเลสฝ่ายสังโยชน์ที่เหลืออยู่อีกสองชนิด คือกามราคะกับปฏิฆะที่เหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่งให้หมดไปได้ กิเลสฝ่ายอนุสัย คือกามราคะและปฏิฆะส่วนที่ละเอียดก็สลายไป อนาคามีมรรคจึงทำลายสังโยชน์อีกสองอย่างลงไปได้ เท่ากับว่าได้เพิ่มมาอีกสิบหน่วย พระอนาคามีจึงเป็นพระสงฆ์องค์ที่สาม มีกิเลสประจำจิตใจอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบ หน่วย บริสุทธิ์ดีกว่าปุถุชนที่ดีที่สุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออรหัตตมรรคเกิดขึ้นมา อรหัตตมรรคนั้นมีกำลังอำนาจทำลายสังโยชน์ที่เหลืออยู่ห้าอย่าง ให้หมดไป คือรูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ และอวิชชาได้หมด อนุสัยสามอย่างคือภวราคะ มานะ และอวิชชา ก็พลอยสลายตัวลงไปด้วย อรหัตตมรรคที่เกิดขึ้นมานั้น ทำลายกิเลสที่มีประจำจิตใจอีกห้าสิบหน่วยลงได้หมด และถือเป็นพระอริยสงฆ์องค์ที่สี่เป็นผู้บริสุทธิ์จากกิเลสทั้งปวง ดังนั้นภิกษุที่นับว่าเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา อย่างน้อยที่สุดก็มีกิเลสน้อยกว่าคนสามัญ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างดีที่สุดก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุนี้พระสงฆ์จึงเป็นผู้ที่บริสุทธิ์หรือว่ามีกิเลสน้อยดังที่กล่าวมาแล้ว นี่คือเรื่องความดีของพระสงฆ์ ดังนั้นพระโสดาบันพระสกทาคามี จึงหมดกิเลสอย่างหยาบที่จะไปประพฤติชั่วออกไปทางกายทางวาจา พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่าเป็นผู้ทำได้บริบูรณ์ในศีล ทำได้พอประมาณในสมาธิ ทำได้พอประมาณในปัญญา คือจิตใจของพระโสดาบันและพระสกทาคามีนั้น ยังมีความเศร้าหมองด้วยอำนาจของกามราคะปฏิฆะอยู่บ้าง สมาธิจึงยังไม่บริบูรณ์ แต่การประพฤติทุจริตทางกายทางวาจานั้นไม่มี ส่วนพระอนาคามีนั้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าทำให้บริบูรณ์ได้ในศีล บริบูรณ์ได้ในสมาธิ หมายความว่า พระอนาคามีไม่มีการประพฤติทุจริตทางกายทางวาจา ไม่ถูกนิวรณ์กลุ่มรุมให้เศร้าหมอง ส่วนพระอรหันต์ทำได้บริบูรณ์ทั้งในศีล ทั้งในสมาธิ ทั้งในปัญญา คือจะไม่มีการประพฤติทุจริตทางกาย ทางวาจา มีจิตบริสุทธิ์ ทิฏฐิบริสุทธิ์ โดยบริบูรณ์ นี่คือความดีที่มีประจำในองค์พระสงฆ์ คือพระสงฆ์ที่เรียกได้ว่าเป็นสังฆรัตนะ ท่านเป็นพระสงฆ์ขึ้นมาได้ ด้วยการปฏิบัติในไตรสิกขา คือในอธิศีล ในอธิจิต และในอธิปัญญา ท่านสร้างตัวของท่านให้เป็นพระสงฆ์ขึ้นมาได้ด้วยการปฏิบัติในธรรม สร้างตัวขึ้นมาเอง ทำความเป็นพระสงฆ์ให้เกิดขึ้นมาแก่ตัวเอง ไม่มีใครจะไปมอบความเป็นพระสงฆ์ให้ท่าน เพราะท่านเป็นผู้ที่มีความดี อย่างน้อยก็ไม่ประพฤติทุจริต ทางกายทางวาจา ไม่มีจิตเศร้าหมองอย่างคนสามัญ พระสงฆ์ที่เป็นพระสังฆรัตนะเป็นพระสงฆ์ขึ้นมาด้วยกำลังอริยมรรค ซึ่งมีหลักปฏิบัติเสมออยู่สี่อย่างคือ สุปฏิบัติ อุชุปฏิบัติ ญายะปฏิบัติ สามีจิปฏิบัติ สุปฏิบัติคือ ผู้ปฏิบัติที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ตนเอง เกื้อกูลแก่ผู้อื่น ปฏิบัติถูกต้องตามธรรมะตามวินัย ไม่หลบหลีก หรือไม่หาเล่ห์ละเมิดธรรมวินัย ปฏิบัติตรงตามนั้น อุชุปฏิบัติคือ ปฏิบัติเป็นคนซื่อตรง ไม่มีมายา ไม่มีสาไถ จิตใจอย่างไร ปากกับใจนั้นตรงกัน ไม่ล่อลวงใคร พูดตรงๆ ไม่พูดเท็จเพื่อจะรักษาประโยชน์ตน ญายะปฏิบัติ คือปัญญาที่เห็นความเกิดดับ และหยั่งลงในปฏิจจสมุปบาท ทั้งฝ่ายสมุทัยวาร และนิโรธวาร สามีจิปฏิบัติ คือการปฏิบัติสมควรแก่การเคารพกราบไหว้ มีการทำความดีเพื่อความดี สิ่งใดเป็นความดีท่านต้องทำเสมอ ไม่ได้ทำเพื่อทรัพย์ เพื่อยศ เพื่ออำนาจ เพื่อตนเอง ดังนั้น เมื่อพระสงฆ์มีสุปฏิบัติ อุชุปฏิบัติ ญายะปฏิบัติ สามีจิปฏิบัติ เท่ากับว่าเรื่องการประพฤตินอกรีดนอกทาง ไม่มีในพระสงฆ์ ในพระพุทธศาสนานี้ หรือในพระสงฆ์ที่เรียกว่าพระสังฆรัตนะ สมัยพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ปฏิบัติอย่างไร พระสงฆ์เกิดขึ้นในสมัยนี้ก็ต้องปฏิบัติอย่างนั้น นี่เป็นความดีของพระสงฆ์ที่มีประจำอยู่ยั่งยืนตลอดกาล พระพุทธเจ้าจะเป็นพระพุทธเจ้าบริบูรณ์ได้ ก็ต้องมีผู้ประพฤติตาม เกิดเป็นพระสงฆ์ขึ้นมา ด้วยพระธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้และแสดงแล้ว ผู้ที่เข้ามาบวชเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ เมื่อได้ประพฤติตามไตรสิกขา คือ อธิศีล อธิจิต อธิปัญญา ยังประพฤติได้ไม่ครบ ได้เพียงอธิศีล สังวรระวังทำตน ให้เป็นภิกษุอยู่โดยชอบ ถึงแม้จะยังไม่ได้เป็นพระสงฆ์ ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสงฆ์ ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสงฆ์นี้แหละ ถ้าเป็นสาวกก็อยู่ในเกณฑ์เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ยังเป็นผู้ที่อยู่ในชั้นดี ส่วนผู้ที่เข้ามาห่อหุ้มร่างกายด้วยกาสาวพัส แล้วก็ประพฤตินอกรีดนอกทางอย่างนั้น ว่าไม่เป็นสุปฏิ เอาลัทธิภายนอกเข้ามาสอน เข้ามาใช้ในวัดอย่างนี้ จะเป็นอะไรก็ให้พิจารณาเรียกกันเอาเองก็แล้วกัน ในที่นี้ไม่อยากเรียกให้สะเทือน เพื่อให้จำหลักง่ายๆว่าคนจะปฏิบัติเพื่อความเป็นพระสงฆ์ ก็ต้องประพฤติตนอยู่ในไตรสิกขา คือในอธิศีล อธิจิต อธิปัญญา หรือในอธิศีลเป็นอย่างน้อย